ตอนนี้นะจ๊ะม่อนพามาอยู่ที่หาดทรายแก้วสัตหีบนะจ๊ะ หุยน้ำใสจริงด้วยอ่ะไม่ต้องข้ามไปถึงเกาะเสม็ดเลย สวัสดีจ้า ขอต้อนรับสู่รักพี่ต้องหนีเที่ยวนะจ๊ะ EP นี้นะเรามีภารกิจจ้ะเราจะมาตามหาน้ำทะเลใสๆใกล้กรุงเทพกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ม่อนกับกิ๊กด้วยนะจ๊ะว่าภารกิจของเราจะสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวติดตามชมกันนะจ๊ะ ตอนนี้นะจ๊ะม่อนพามาอยู่ที่หาดทรายแก้วสัตหีบนะจ๊ะ หุยน้ำใสจริงด้วยอ่ะไม่ต้องข้ามไปถึงเกาะเสม็ดเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ถ้าใครนะจ๊ะที่อยาก เที่ยวทะเลน้ำใสๆใกล้กรุงเทพไม่ต้องข้ามเกาะไม่ต้องข้ามฝั่งเลยสิขับรถมาถึงเลย นี่เลยจ้ะ หาดทรายแก้วที่อยู่ใน ฐานทัพเรือ ดีงามดีงาม ไปชมวิวกัน บางทีเราเหนื่อยๆแล้วก็ให้อยากมานั่งโง่ๆมองทะเลอย่างนี้เหมือนกัน ดีอ่ะดีงามอ่ะคือดีอ่ะแบบ ไม่ต้องข้ามเกาะแล้วก็ได้เจอน้ำใสๆแบบนี้ด้วยอ่ะ มันชิลจริงๆนะ ตอนนี้เราก็นั่งรอกินอย่างเดียวเลยตอนนี้กิ๊กก็ไปหาอะไรอร่อยๆมาให้เรากินอยู่นะจ๊ะไปสั่งข้าว ขอบคุณนะดูแลกันดีตลอดเลย เมื่อกี้เตียงผ้าใบนี่ ไม่ได้ยกนะคะ กิ๊กเป็นคนไปยกมาเป็นคนไปเช่ามาทั้งเสื่อทั้งเตียงผ้าใบเนี่ยยกมา เป็นผู้หญิงแข็งแรงและบึกบึนดีจริงๆปกป้องเราได้นะใครที่จะหาแฟนนะจ๊ะก็ หาแบบนี้นะปกป้องดูแลเราได้ <laughs> รักนะ มื้อนี้ โอ้ สั่งมาเหมือนมากันหลายคนนะ น้อยแล้ว ก็ไปกินก่อนนะจ๊ะ นี่กินริมเลด้วยไงล่ะ ถึงแล้วทะเลทะเล โอ้ย ร้อนร้อนนะเนี่ย อุ้ยอุ้ย วืด อุ้ยน้ำมันมาใกล้เราแล้ว อุ้ยน้ำใสอ่ะ
นี่เห็นปลาด้วย
น้ำใสไหมคุณ ไหน
ปลาว่ายอยู่นั่นนั่นนั่น เห็นปะ
อ๋อมีปลาด้วย นี่ไง
มันตัวน้อยมันตัวใหญ่
ตัวใหญ่เหรอ
เห็นปะไปเห็นไหม
อ๋อนู้น
อ่า
มีปลาด้วย ไงล่ะ ไม่ต้องดำน้ำด้วย ก็เห็นปลา
หมาไม่หลอก
ไม่หลอกใช่ไหม
ใช่
ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนดีกว่าเล่นไหม
ฮะ
ไม่ได้ ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะที่วันนี้ก็คือ ไม่ได้ไปเที่ยวที่อื่นต่อแล้วแล้วก็เก็บภาพอาจจะได้น้อยนิดนึงเพราะว่ารู้สึกมีอาการปวดท้อง คลื่นไส้มากๆเลยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร ก็เลยเดี๋ยวเราคงจะทริปนี้ก็คงจะ ได้แค่เก็บบรรยากาศภาพสวยๆน้ำใสๆที่นี่นะจ๊ะหาดทรายแก้วนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะที่รักที่แบบคอยดูแล take care ทุกอย่างเลยเก็บเสื้อเก็บอะไรแบบทำให้ทุกอย่างเลยแบบพี่ไม่ต้องทำอะไรเลย ขอบคุณจริงๆนะครับที่คอยดูแล แล้วก็เดี๋ยวเราไปทริปอื่นๆนะเดี๋ยวพี่จะหายแล้วเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยวทริปอื่นๆอีกนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวพี่จะดูแล take care เป็นอย่างดีนะคะรักนะคะ ไว้เจอกับรักพี่ต้องหนีพี่หนีเที่ยว EP ต่อไปนะจ๊ะบ๊ายบายครับติดตามรักพี่ต้องหนีเที่ยวเยอะๆนะครับ